นี่ครับ วิ่ง 9.99 กิโล เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยสุด
ป้าแตนเก่งมาก
เหนื่อยค่ะ
อ้าวโอ้ยมือหลายมือจริงๆ มือนี่ถ่ายตลอดมือเนี่ย
เอ็งเอามองอย่างนี้เนี่ย
อัดวิดีโออัดวิดีโอ
รูขุมขนแล้วมั้งน่ะโอ้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่ชัดไง เดี๋ยวไม่ชัด เอาก็ได้มา
เดี๋ยวเอาผมไป
เดี๋ยวไม่ชัดไง
อันนี้มันก็เกินไป
เอาไปให้ดีๆนะ
วิ่งพยายามให้ขามันพร้อมกันหน่อยเนี่ย อย่าพร้อมกันจะไปกันได้ละ
ได้ข่าวว่าวันนี้มีพิธีกรทุกท่านนะครับ ที่จะขึ้นมาร่วมรายการด้วยคุณ ภาวิไลภูสวัสดิ์ เรียกชื่อผิดหรือเปล่าคุณจุ๋มเลยขออนุญาตเลย เดี๋ยวยังไงจะเชิญขึ้นนะครับคุณจุ๋มให้ทานอาหารก่อนนะครับให้ทานอาหารอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ
กินก่อนก็หมดไหม
งานนี้ด้วยนะครับ
โหลดป่ะโหลดไหม
ภาวิไลภูสวัสดิ์ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ
เอาดีครับดี
อย่าให้หมดนะ
นายกสโมสรลีลาศฟอเฟื่องฟ้าสำหรับท่านที่รักลีลาศ
ไปตัดผมอาบน้ำหน่อยสวย
ครบแล้วนะพี่เนาะ ครบยังไม่ขาดแล้วเนาะ สวีเปอร์ สวีเปอร์ ตัวเก็บ
9 ทีเกือบ2 เมตร
ก็เห็นนี่ลิงก็ว่างั้นนะผมก็ไม่รู้ได้ ไปให้มันนำเนาะ ไอ้ใครนำไม่ให้
ไปแล้วไม่เป็นไรให้สอทอกระเชนเขาดูแลให้
มาอะไรอ่ะ
ดูแลอะไรกัน อ่านการกิน
ขวดใคร
มาเด้อ
แคตเตอร์เล
เอาไปบุญ
ไป
โอ้ยมี กุเตอร์มีด้วยเว้ยลง
เตอร์พารามาเตอร์
มองกล้องมองกล้องเลยครับมองกล้องเลย มองกล้องเลยครับ
โอ้ยตากล้องแล้ว
มันเอาโทรศัพท์ผมได้เนี่ยได้
ว่างลูกเด้
ผู้นำมานี่ผู้นำ
เดี๋ยวก็หน้าพี่บอกไม่ไปเลยไปเลย
<laughs>
หมาน้องมาหมาน้อง เขาหลอกแต่ให้เขาหลอก
อ้าวไม่พี่ออนมาอยู่หลังหายอ่ะ เปลี่ยนตำแหน่งแล้วเหรอ
ถึงชั้นสอง เหนื่อยแล้ว
ไปเดี๋ยวไปถ่ายป้าย
พูดเบา
เดี๋ยวไม่เห็น
พูดเบาๆเหนื่อยพูดเบาๆก็เหนื่อย
เห็นนี่กระทั่งขนจมูกอะ
ไหน ไหนมา เหนื่อย
เอาคันเบ็ดทั้งหมดมารวมกัน ทางนี้ครับ
นี่มานี้ครับผม
ตันต้องไปสามมัน
อันไหนระยะ
ถ้าออกมันก็ต้องออกก็ได้
โอ้โทษโทษ
ตันเลยเนี่ย ซื้อให้ครับอ้าวเดี๋ยว เนี่ยหุ่นนี้เนี่ยไปซ้อมมาถามกับยมนาเนี่ย รับรอง
หัวรอด้วย
เอาเลยค่ะ
โอ้แต่กำลังดี
โอ้ยผมบอกกำลังดีเลยโอ้ตีนั่นแหลกก่อนนะ เจ๊แดงบอกหมดเลย
เอาท้ายยังท้าย ไม่ได้สะท้อนแสง
เอายิงคนเก่งมือเช้าก็ได้
โอ้ยสุดยอดเจอกล้องวิ่งเร็วเลยนะเนี่ย
จะผ่านผ่านนะผมว่า ผ่านลอยนะ ทำใจกล้า นะ ผ่านลอยนะ
โอ้ยทางโน้นแล้วพี่ มาพี่มา ระวังรถนะรถนะ
แม่ทำอย่างกับตัวผอม เดี๋ยวไม่บอก
ต่อไปให้ยังผู้มีเกียรติที่เป็นตัวแทนกลุ่มมวลชนต่างๆบนเวที จากนั้น ด้านล่างเวทีก็จะเริ่มจุดเทียนแล้วก็
นี่ครับ วิ่ง 9.99 กิโล เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อยสุด
เก่งอยู่แล้ว เขาไม่อยากจะโชว์ แหมคนเก่งก็ต้องเหนื่อยเป็นเรื่องธรรมดาแหละ ถามว่าคนอื่นไม่เหนื่อยไงล่ะ
ครบครับครบ
6 โมงเย็นเหรอเหนื่อย
ครบไหมครับครบไหมครับครับครับ
ครบ 9.9 9
ครบไหมครับหมวด
9.99 ครับสองรอบ วันนี้รักแบบสุดหัวใจ
โอ้ มันดันมาอยู่ใกล้ครับ